เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับกลับมากับแมว Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็อยู่กันในอัปเดตฮาโลวีนนะครับนอกจากอีเวนต์ฮาโลวีนแล้วนะครับก็ยังมีผลปรับใหม่เข้ามาด้วยนะฮะนั่นก็คือผล Leopard นะครับที่ถูกปรับเป็นผล Tiger นะครับหรือว่าผลเสือโคร่งนะฮะบอกได้เลยว่าโคตรเท่เลยนะครับซึ่งผมก็จะมาเล่นนะครับตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าเลเวลหนึ่งเล่นเนี่ยมันจะเทพแล้วก็โหดแค่ไหนนะครับแต่ว่าดูราคาแล้วเนี่ยโอ้โหก็ต้องตกใจเลยนะครับเนื่องจากราคาอยู่ที่ สามพัน Robux นะครับก็คือค่อนข้างแพงเลยนะฮะและผมเนี่ยก็ไม่สามารถเติมเองได้นะครับเนื่องจากว่าแพงมากจริงๆนะฮะก็เลยต้องมีตัวช่วยนะครับนั่นก็คือร้าน Bubble Shop นั่นเองนะครับถูกเติมเองแน่นอนนะฮะสำหรับร้านนี้ก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปเติมกันเลยนะครับสำหรับใครที่เติมไม่เป็นก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะเติมตามผมเนี่ยก็ให้กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปก่อนเลยนะครับก็จะเด้งเข้ามาในหน้านี้นะฮะเป็นเว็บไซต์ของร้าน Bubble Shop นะครับผมเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยสมัครสมาชิกนะครับแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับเพราะถ้าไม่ล็อกอินเนี่ยมันจะไม่สามารถซื้อของในเว็บได้นะครับผมเมื่อทำเสร็จแล้วเราก็จะสามารถใช้บริการได้แล้วนะครับให้เราเนี่ยกดไปที่ดูสินค้าและบริการได้เลยนะครับผมตรงนี้เมื่อเข้ามานะครับก็จะเจอหน้าสินค้าเต็มไปหมดเลยนะครับก็จะมีไก่ตันด้วยนะฮะสำหรับใครที่ไม่มี ไอ ดี เล่นนะครับก็สามารถมาซื้อไก่ตันได้จากตรงนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจไก่ตัน Blox Fruits ก็มีตั้งแต่แบบปกติเลยนะครับเนี่ยหลักสิบไปจนถึงไก่ตันแบบสุดเทพนะครับที่มีเผ่า วี สี่ tier สิบครบทุกเผ่าเลยนะฮะนี่ครับเต็มไปหมดเลยก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้นะครับผมแต่ว่าในวันนี้นะครับเราไม่ได้ไปซื้อไก่ตันนะครับเราเนี่ยจะมาเติม game pass เพราะงั้นครับกดกลับไปหน้าเดิมเมื่อกี้นะฮะแล้วก็ไปที่บริการเติม game pass ตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปได้เลยแล้วก็มาตรงนี้ครับบริการ gift ผลปีศาจนะฮะ Blox Fruits กดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอผลเต็มไปหมดเลยนะครับก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะฮะซึ่งในวันนี้ครับผมก็จะมาเติมผล Tiger นะครับราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแนะนำว่าเติมเป็น Hunter Bundle เลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้ทั้ง skin Werewolf แล้วก็ผลเสือถาวรเลยนะครับและต้องบอกเลยนะครับว่าไอ้ skin Werewolf เนี่ยมันไม่สามารถเติมแยกได้นะเว้ยก็คือไม่สามารถ gift แยกได้นะครับเราสามารถเติมแยกได้แต่ว่าต้องเติมเองไม่สามารถ gift แยกได้นะฮะเพราะงั้นนะครับใครอยากจะเติมก็แนะนำเป็นอันนี้มันจะดีกว่านะแต่สำหรับผมนะครับงบไม่พอนะครับก็เลยจะมาเติมแค่ Tiger นะตรงนี้เลยห้าเก้าเก้านะครับเมื่อรู้ราคาแล้วเนี่ยก็ไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมไปที่เติมเงินนะครับสำหรับตรงนี้นะครับใครถนัดแบบไหนนะครับก็สามารถใช้แบบนั้นได้เลยนะฮะแล้วแต่สะดวกเลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยแนะนำเป็นอั่งเปาจะดีกว่านะฮะมันจะง่ายมากเลยเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยเอาลิงก์อั่งเปาที่มีเงินนะครับเอามาใส่ตรงนี้นะถ้าเกิดว่าทำไม่เป็นนะครับให้กดไปที่ดูวิธีการเติมตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อทำตามเสร็จแล้วก็เอาลิงก์มาใส่ได้เลยนะครับจากนั้นครับกดตกลงเงินก็จะเข้านะครับก็ให้เรานะครับไปซื้อสินค้าที่เราเนี่ยต้องการได้เลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เลยครับผมซื้อสินค้านะครับจากนั้นนะครับก็ให้เราเนี่ยเอาชื่อมาใส่ช่องแรกนะครับเป็น username นะสำหรับ username นะครับก็คือข้างล่างตรงนี้เลยนะครับตัวที่มี at นะฮะก็ให้เราเนี่ย copy มาให้หมดนะครับตั้งแต่ at นะครับไปจนถึงอันสุดท้ายเลยนะครับให้เราเนี่ย copy มาเมื่อได้มาแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับผมอันแรกใส่เข้าไปแล้วก็สามารถกดตกลงได้เลยนะครับตกลงสั่งซื้อครับตรงนี้ปึ๊บเรียบร้อยครับจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นเกมได้ตามปกติเลยนะครับเพราะว่าร้านเนี่ยเขาส่งผ่านชื่อนะครับเขาไม่ได้เข้า ไอ ดี เรานะฮะปลอดภัยแน่นอนครับแล้วก็ส่งไวด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่านานเกินไปนะครับหรือว่ามีปัญหาเนี่ยก็ให้ทักไปที่เพจร้านได้เลยนะครับส่วนผมนะครับเติมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมเนี่ยเข้าไปรับของเลยดีกว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเมื่อเติมเสร็จแล้วนะครับก็จะขึ้นแบบเมื่อกี้เลยนะฮะ ก็ให้เรานะครับกดมาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมตรง shop แล้วก็ไปตรง gift นะครับของขวัญแล้วก็กดรับมาได้เลยนะครับซึ่งผมเนี่ยเติม mastery คูณสองมาด้วยนะเนื่องจากว่าไม่เติมไม่ได้ครับผลเสือมันสามร้อยมาร์เลยนะแบบโคตรเยอะอะอย่างที่บอกครับไอ้ skin เนี้ยเราไม่สามารถเติมแยกได้นะครับก็คือมันเติมแยกได้แหละแต่ว่ามันต้องเติมเองนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ไม่สามารถ gift ได้เพราะงั้นนะครับถ้าใครอยากจะ gift เนี่ยก็ให้ gift ตั้งแต่เนิ่นๆเลยดีกว่านะครับสามร้อยเก้าสิบเก้านี้เพราะถ้ามาเติมแยกนี่คือแบบโอ้โหหนักกว่าเดิมอีกนะฮะแพงกว่าเดิมอีกโอเคครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับผลเสือนะเดี๋ยวผมเนี่ยลองใช้ให้ดูนะครับกดใช้ได้เลยนะครับ equip เรียบร้อยครับได้มาแล้วแล้วก็ mutation นะครับดูแป๊บอ๋อก็จะมี skin นะฮะนี่ครับ skin ตรงนี้เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ preview นี่โอ้โคตรเท่อะโอ้ไม่เติมไม่ได้แล้วพี่โอ้แต่เสียดาย gift ไม่ได้นี่แหละนะครับผม gift แยกไม่ได้ก่อนอื่นเลยนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดด้วยสักคนละหนึ่งครั้งละกันนะครับขอสักห้าร้อยไลค์นะครับรหัสนี้ก็จะแจกเหมือนเดิมเลยนะครับผมเมื่อไลค์ครบนะแต่ก็อาจจะมี อี พี สองนะครับโดยการเล่นถึงเลเวลเจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ไว้ดูกันใหม่อีกทีนึงละกันนะครับแล้วก็ได้ไม้คูณสองมาได้ใช่ไหมนี่ครับได้มาแล้วน่าเสียดายที่ผลนี้นะครับมันไม่มีแบบ เอ็ม วัน ตอนเริ่มต้นเว้ยผมไม่สามารถคลิกหน้าจอได้คุณดูดิน่าเสียดายมากนะครับเป็นผลที่แบบโคตรโหดเลยแต่ไม่มี เอ็ม วัน อ่ะโอเคก็ต้องนั่งฟาร์มแบบปกตินะฮะใส่โค้ดคูณสองก่อนนะครับตรงไหนวะอ๋อนี่ไง redeem code ลืมไงไม่ได้เล่นนานซับทูเฟอร์เก้าเก้าเก้าโอเค ยี่สิบนาทีแล้วดูพวกมันดิตามมาถึงที่เลยอ่ะโอเคมาดู skill แรกครับ skill Z กดค้างครับเหมือนเดิมนี่เลยโอ้แอนิเมชันโคตร smooth แต่เสียดายตรงที่ไม่มี เอ็ม วัน นี่แหละนะครับเสียดายมากเสียดายมากจริงๆยีทีครับนี่เลยบึ้ม โอ้แต่แรงมากอ่ะโคตรแรงอ่ะก็เหมือนเดิมกับทุกคลิปเลยนะครับผมจะฟาร์มไปสักแป๊บหนึ่งแล้วก็แล้วก็ไปรัด mastery นะครับเอาให้ mastery มันครบนะฮะก็คือให้ skill ครบนั่นแหละไม่งั้นคลิปนี้จะสูญเปล่ามากครับ สามพัน Robux ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นี่โอ้โหโคตรเท่ยังไม่ได้อัพนะครับก็เลยยังไม่ได้แรงมากนะถ้าอัพนี่น่าจะ one shot นะครับแบบ skill เดียวตายอะไรอย่างเงี้ยผลเสือมันแรงอยู่แล้วนะครับมันแรงมากเลยดูดิ บึ้ม เปลี่ยนเกาะได้แล้วแต่ยังไม่เปลี่ยนนะครับขอเวลสิบห้าแล้วกันอัพ Blox Fruits เลยนะครับผมนี่ยี่สิบแปด stat มาดูว่าจะแรงแค่ไหนนะครับมันต้องแรงมากแน่ๆเลยอ่ะสาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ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  อือหือ one shot ได้แบบสวยๆจริงๆผมกะว่า อี พี สองนะครับจะเป็นการเล่นผล werewolf อะไรอย่างงี้นะฮะก็คือเล่นต่อจาก ไอ ดี เดิมเลยแต่ว่าผมทำไม่ได้แล้วนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับผมไม่สามารถ gift ได้นะครับตรงนี้ถ้าเติมอันนี้แต่แรกมันก็คือจบแล้วไงโอ้โหแต่ผมไม่ทำอ่ะนะเนื่องจากงบไม่พอนะฮะโอ้น่าเสียดายมาก เฮ้ย เอาไว้ค่อยคิดอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าจะทำยังไงดีกับผลหมาป่านะครับใครมีคอนเทนต์อะไรอยากให้ผมทำเกี่ยวกับผลหมาป่าก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะที่ผมเนี่ยเรียกเป็นผลหมาป่าไม่ใช่อะไรครับคือเมื่อเราใช้ผลหมาป่าเนี่ยเราต้องฟาร์ม mastery ใหม่ด้วยนะเว้ย ก็คือเป็น skin แบบมันเป็น skin แบบกึ่งผลใหม่นะครับพวกสกง skill ก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับหลังจากที่เราเนี่ยใช้ skin หมาป่านะผมก็เลยเรียกเป็นผลใหม่ไปเลยแล้วกันนะครับผลหมาป่าอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นหมาป่าในคราบเสือนี่เลยเวลสิบห้าแล้วครับอ่ะเปลี่ยนเกาะดีกว่าฟาร์มสักเวลห้าสิบแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองสุ่มผลดูถ้าสุ่มได้ผลเสือแล้วก็โหร้องอะกรี๊ดอะเอ่อกอริลลานะครับไม่ตีลิงหรอกขี้เกียจไอ้น้องเมื่อไหร่เกมจะมี game pass repeat quest วะขี้เกียจเดินกลับไปรับ quest เนี่ย นี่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 บึ้ม ไม่ one shot หรอวะโถเอ้ยโอเคสามสองหนึ่งยิงลงพื้น เออแบบนี้ง่ายกว่า นี่เลย บึ้มเรียบร้อยครับ ตีบอสได้แล้วตีบอสเสร็จก็ฟาร์มอีก quest หนึ่งนะฮะแล้วก็เปลี่ยนเกาะกันทำไมคลิปนี้มันไวจังเลยวะแป๊บเดียวนะครับกอริลล่าคิงเวลยี่สิบมาดิวะไอ้ลิงจ๋อเอาไปกิน นี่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 โดนไม่ครบนะเนี่ยร้อยห้าสิบห้า damage นะครับ mastery ก็ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ skill สองใช้โอ้โหห้าสิบเลยเหรอแต่ skill สองนี่มีสองรูปแบบนะครับเป็นแบบบนพื้นกับบนอากาศอาลาสามสองหนึ่งนี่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  อืม จัดการไปได้แบบสวยๆครับ นี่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 ป้าบไม่ตาย นี่เลย เดี๋ยวมานะแป๊บนึงไปรับ quest ก่อนมา บอสตัวสุดท้ายมาครับ ยิง อืมสองร้อยหนึ่งอุ้ยนี่นะ ยิง บึ้มโอ้โหเอาเรื่อง โอเคครับทีเดียวแป๊บหนึ่งนะ โอเค ไปละไม่อยู่ละ โอเคครับไปเปลี่ยนเกาะกันดีกว่าไปเจอกันที่เกาะบาร์กี้นะครับเกาะ Pirate Village นั่นเองมาถึงแล้วนะครับผมเกาะ Pirate Village นะครับเกาะโจรสลัดรับ quest เลยนะครับผมอีกหกเวลครับไปด้านหลังเดี๋ยวลองดันเข้ามุมดูนะฮะ ดันเข้าไป เออโอ้โหโอ้โหเกือบพี่แกไม่ได้มาเล่นๆนี่เลย ค่อยๆตอดค่อยๆตอดอ่ามา รอบนี้แหละ ตาย เออของหมัดเดียวเท่านั้น Quick Tackle ป๊าบเขาให้แล้วก็ปั๊บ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 เออโอ้โหแม่งเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ต้องฟาร์มถึงเลเวลห้าสิบห้านะเนื่องจากว่าต้องตีบอสด้วยมันก็นานนะถ้าไปเล่นไป กดเข้าไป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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้เกือบ ฮะ อะไรวะ <laughs> มันทุบพื้นแล้วมันโดนผม เฮ้ยดูดิมันกอดกันเป็นแจ็คกันโรสอะแล้วมันดูทะเลอะเพลงไททานิกขึ้นมาเลยเมื่อกี้ เกย์ก็ไม่บอก หืม แม่แกก็ โอเคครับสี่สิบหก ไปกันต่อครับยาวๆ กว่าจะได้แต่ละชุดนี่นานอยู่นะ เออ ลากหัวคมๆ ตาย นี่เลย อะไรอ่ะจะแก้บั๊กในหนึ่งนาที bug patch เหรอเอ้ยหรือว่าหรือว่าจะสามารถ give werewolf ได้วะอาจจะปรับให้สามารถ give ได้นะอืมอาจจะใช่นะอาจจะใช่ถ้าใช่นี่คือแบบผมกราบงามๆเลยอ่ะต้องออกเข้าใหม่ครับโอเคมาเข้าใหม่แล้วนะครับไหนดูดิแก้จริงหรือเปล่า เฮ้ยยี่มองโอ้จบแล้วเดี๋ยวผมต้องมานั่งตีมอนใหม่ สุดยอดเขาแก้แค่อีเวนต์นะครับเขาไม่ได้แก้เอ่อนี่ให้เว้ยอันนี้น่าจงใจครับน่าจงใจแบบจงแจ้งเลยอ่ะไม่น่าเลยอ่ะเสียดายอ่ะโอ้โห นี่เลย บึ้ม นี่เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะครับตรงนี้หวังว่านะครับ โหยิงไปเลย ต้องได้แหละได้ไหม อืมโอเค โอเคห้าสิบห้าพอดีนะครับตีบอยกันแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปสุ่มผลนะครับหลังจากสุ่มผลเสร็จก็ไปรัดเลเวลกันนะครับเรียกว่ารัด mastery ดีกว่านะครับง่ายกว่าเยอะตีบอสตีบอสตีบอสยิ้มหวานนะเราอ่ะอุ้ยเฮ้ย ไม่ได้อัพเลือดด้วยโอ้สุดยอด ไปกินจ๊บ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 ไปยังไงโอ้มันเดินดี เฮ้ยอ่ะว้าวอ่ะว้าวไปหนึ่งที ว้าวไปหนึ่งทีนี่ไงโดนเข้าไปหลบก่อนหนีก่อนยะอุระยะนี้โดนแน่นอนนะครับตรงนี้ดุดันไม่เกรงใจใครเลยอ่ะ นี่นะกลัวขนาดนี้ขึ้นหลังคาดิถ้าเป็นซานตาคลอสนี่แม่งไต่โอ้ย โอ้โหดูมันทำดิมันยึดหลังคาผม นี่เลย ซ่าเราอ่ะไปเดี๋ยวเราไปส่งผลกันก่อนนะครับหวัดดีครับซีโอเรสขอผลโหดๆเลยนะโว้ยสามสองหนึ่งไปเลยครับโอ้โหโอ้โหดูมันทำดี ผมอยากจะลบเกมทิ้งแต่มันเป็น Roblox นี่แหละนะฮะไปครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปที่เกาะ Water Seven นะครับแล้วก็ไปเรียกคนมาช่วยฟาร์มนะครับก่อนที่มันจะสายเกินไปเพราะตอนนี้ครับเกือบเที่ยงคืนละมาถึงนะครับผม Water Seven นะครับจริงๆตอนแรกผมกะว่าจะลองแวะทำอีเวนต์หน่อยนะครับแต่ว่ากูทำไม่เป็นแล้วแบบฮานะก็เลยเอาไว้ก่อนแล้วกันผมสามารถฟาร์มเองได้ปะอีกสิบ mastery เนี่ยต้องการ ลองตีดูดิเข้าเปล่า อุ้ยเข้าอยู่นะ ควงควงควงป้าบสามร้อยห้าสิบเก้าครับอ่ามีคนเข้ามาแล้วรอแป๊บ นี่เลยอืมบึ้มเขาให้กระจอก เฮ้ยนางติ๊กนางติ๊ก เออ เฮ้ยเกือบได้ skill ใหม่แล้ว นี่เลยอีกฝั่งหนึ่งปะนี่ครับได้ skill ใหม่แล้วครับเป็น skill X นะฮะสามารถใช้บนพื้นได้แล้วก็บนอากาศได้นะครับเอาไปกิน นี่โอ้ระเบิดอุ้ยแรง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 ยิง เอาไม่ตายแป๊บหนึ่งต้องสองตัวนี้อืมเอาไม่โดนได้ไงอ่ะโอ้อุตส่าห์เล็งอย่างดี นี่นะ ป้าบ โอ้โหไม่ตายอ่ะผมจะตายเองนะเนี่ย อืม แล้วมีสองตัวครับแต่ผมไม่สามารถใส่โค้ดได้นะครับในตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไร น่าจะเป็นที่เกมนะครับมันว่าระบบกำลัง loading นะครับโอเครวมมอนก่อนละกันนี่ครับแล้วก็ อ้าว ทำไมไม่โดนมอนวะ บึ้ม แป๊บนึง ปั๊ม โอเคครับจะ skill ใหม่นะครับผม skill C สามสองหนึ่งปั๊บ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 ปั๊ม ไม่ตาย ได้ยังไงกัน บึ้ม โอเคครับฮาโลวีนไปแล้วนะครับผมอีเวนต์ไปแล้ว เบิ้ม ลำบากอยู่นะ นี่ เอาละครับตอนนี้แค่สาม mastery นะครับก็จะได้ skill ใหม่แล้วนะครับผมเป็น skill F นั่นเองคือผลที่ฟาร์มโคตรยากเลยอ่ะดูดิ มอนแม่งกระจุยกระจายอ่ะนะฮะ บางทีก็ง่ายบางทีก็ยากนะครับปะปนกันไปแต่ส่วนใหญ่มักจะยากนะครับเนื่องจากไม่มี เอ็ม วัน ปึ๊บ กระจุยกระจายปะยิงไปเลยนี่ ได้ skill ใหม่แล้วครับผมเป็น skill F นะครับ skill นี้ก็เป็นการพุ่งนะฮะใช้พุ่งได้ตอนนี้ครับเสียดายตรงที่ผมไม่สามารถ one shot มาได้นี่แหละ ดูดิอือเตะคู่อย่า เออนี่เลยกลับมาดิกลับมาดิ อือ ปั๊บเขาให้โอ้โหแรงอยู่นะ skill F อ่ะอย่างแรงอ่ะเอาละครับมาถึงรอบสุดท้ายแล้วนะครับตรงนี้ชุดสุดท้ายละในที่สุด โอเคโอ้กดจะครบกดแปลงร่างเลยครับ skill V Transformation นี่โอ้โหใส่ผมเบคอนด้วยโคตรเท่เลยนี่ครับโอ้สามารถ เอ็ม วัน ได้แล้วทีนี้หลุดพ้นนี่เลย อือหือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบเล่มวันอย่างโหดอ่ะดูดิดูดิอือโคตรเท่ไปครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปสู้กับบอสเลยดีกว่านะฮะบอสไปทางไหนวะแต่ก่อนอื่นนะครับต้องเก็บเกจด้วยนะใช้ skill เลยครับนี่ครับจะเปลี่ยนเป็นไฟแบบนี้ทุก skill เลยนะครับจริงๆมันก็เหมือนเดิมแหละแค่เปลี่ยนเป็นไฟนะครับผม นี่เลยโอ้โหอะไรเนี่ยกงจักรสังหารด้วย ชาร์จครับชาร์จเรียบร้อยไปเลยปึ๊บนี่ เอางงดิอยู่ไหนอยู่นี่ป้าบก็ให้ โคตรเท่ เฮ้ย ตกใจหมดเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหได้แว่นตาได้แว่นตาโอ้ไม่อยากจะเชื่อได้แว่นตาเฉยเลยนะครับโอเคกด V อีกรอบครับแปลงร่างเป็นร่างที่สองแบบนี้โอเคก็โหดขึ้นครับอย่างนี้เลย ไอ้โอ้โหโคตรโหด ยิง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 เดี๋ยวลอง skill F นะครับ skill F ไปเลยนี่มองไม่ทันนะดิ ฟุบฟับฟุบฟับ เป้วโอ้โหยังโหดยิงไปน้ำได้ปะน่าจะไม่ได้นะครับโอ้ถ้าได้นี่คือโคตรโกงเลยนะฮะตอนนี้ไม่มีแก้โปะนะครับก็เลยเออกระโดดได้แค่รอบเดียวแต่โคตรสูงอ่ะนะครับโคตรสูงเลยเว้ยโอเคผมตัดสินใจได้ละผมจะแจก ไอ ดี นี้นะครับในคลิปที่สองแล้วกันนะครับหลังจากที่ฟาร์มจนครบเลเวลเจ็ดร้อยนะครับเนื่องจากว่าผมเสียดายนะครับที่อุตส่าห์เติมมาแล้วเล่นได้แค่คลิปเดียวนะครับแล้วก็แจกเอาไว้แจกในคลิปที่สองแล้วกันนะครับก็คือคลิปหน้านี่แหละฟาร์มถึงเลเวลเจ็ดร้อยนะครับแล้วค่อยแจกนะแต่คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับสักคนละไลค์ครบห้าร้อยไลค์นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับน่าจะไม่มีอะไรมากนะเพราะว่ามันก็มีแค่ฟาร์มนะครับส่วนของจริงคือคลิปหน้านั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกันนะครับผมต้องไปพักแล้วฮะวันนี้ฟาร์มนานมากเลยอ่ะไม่ก็เท่เลยไปต่อกันถึงเจ็ดร้อยนะครับ อี พี ที่สองบ๊ายบายครับ